สวัสดีค่ะหมวยลี่นะคะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยเลยค่ะ ที่ช่องหมวยลี่เซลฟอร์ดค่ะ และวันนี้นะคะหมวยลี่ก็จัดเตรียมรถฟอร์ดหล่อๆนะคะ มารีวิวให้กับคุณลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะหมวยอยู่กับรถรุ่นนี้เลยนะคะ กับ Ford NextGenRanger Sport นะคะเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะนะคะ รุ่นนี้ก็เป็นกระบะยกสูง สี่ ประตูนั่นเองนะคะ กับราคาค่าตัวค่ะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เป็นราคาที่ปรับขึ้นมาเดือนสิงหาคมนี้นะคะ แต่ว่าเรามีโปรโมชั่นพิเศษให้แน่นอนนะคะสำหรับคุณลูกค้าค่ะที่ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ รับดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ผ่อนนาน สี่สิบแปด งวดเลยนะคะ พร้อมกับชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ให้เลยค่ะ หรือคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจซื้อสดตัดสดนะคะ วันนี้ก็มีส่วนลดพิเศษให้เลยค่ะ อยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรหาหมวยลี่ได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก แปด เก้า สาม เก้า นะคะ หรือว่าแอดไลน์ คิว อาร์ Code ด้านหน้านี้เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยค่ะ หรือท่านไหนนะคะ อยากจะเข้ามาชมรถตัวจริง ก็สามารถมาหาหมวยลี่ได้เลยนะคะ ที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงค่ะ ฟอร์ดพระประแดงเพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญฟอร์ดค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะว่าสำหรับในรุ่นกระบะยกสูง สี่ ประตูรุ่นสปอร์ตรุ่นนี้นะคะ หมวยจัดทรงแต่งหล่ออะไรให้บ้าง แล้วก็มีออปชั่นอะไรนะคะ ที่ติดคู่ตัวโรงงานมาบ้างมาชมกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะนะคะ กับรุ่นนี้ค่ะ กระบะยกสูง สี่ ประตูนะคะ Ford Ranger Sport นั่นเองนะคะ สีที่นำมารีวิวจะเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งในรุ่น Ford Ranger Sport นะคะ รุ่นนี้ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ นะคะ ให้ภาระกำลังแรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะทำงานควบคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนั่นเองนะคะ เป็นเทอร์โบเดี่ยวค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันด้านหน้าตัวรถเลยนะคะ ที่ติดคู่ตัวโรงงานมาจากโรงงานเลยนะคะ แน่นอนค่ะเป็นไฟ C-Cam แอล อี ดี นะคะ เอกลักษณ์เฉพาะ Next Gen เลยนะคะ คืออยู่บนท้องถนนโดดเด่นมากนะคะ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติค่ะ และยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับดีไซน์ด้านหน้านะคะ หมวยลี่ทำการถอดกระจังหน้าเดิมออกค่ะ แล้วก็ติดกระจังหน้า FORD ตัวหนังสือใหญ่ๆ สีดำด้าน นะคะ ตัวนี้เป็นสไตล์ Raptor นะคะ จะสังเกตว่าทำให้ด้านหน้าดูบึกบึนมากขึ้นนะคะ และในส่วนของกระจังนะคะ ก็ยังมาพร้อมกับไฟสิวดวงใหญ่ๆถึงสามจุดเลยนะคะ ช่วยเพิ่มความสว่างให้กับตัวด้านหน้าตัวรถอีกด้วยนะคะ และด้านล่างค่ะ จะมาพร้อมกับ กันชน Raptor นะคะ คือได้ทรง Raptor ในราคา เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ กันชนล่างนะคะ ทรง Raptor เลยเหมือนจริงมากนะคะ ไม่บอกไม่รู้เลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรนะคะ พร้อมกับคิ้วซุ้มล้อนะคะ ที่เชื่อมมาจากตัวกันชนด้านหน้านะคะ ก็มีขนาดใหญ่เป็นทรง Raptor ทำให้ตัวรถเนี่ยดูบึกบึนแล้วก็ดู ดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับคันนี้นะคะยังเป็นล้อเดิมอยู่นะคะ เป็นล้อที่ติดคู่ตัวโรงงานนะคะ ในรุ่นสปอร์ตเป็นลายล้อเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวให้ให้ดูลายใกล้ๆกันค่ะ ลายแม็กหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นล้อยางเดิมนะคะ กับยางกู๊ดเยียร์นะคะ ขนาดยางนะคะจะอยู่ที่ สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด นะคะ ลายล้อแม็กสีดำตัด บอลเงินแบบนี้เลยนะคะ ได้แม็กหล่อๆติดมาจากโรงงานแล้วนะคะ แต่ท่านไหนนะคะที่มองว่าเอ้ยคิ้วซุ้มล้อขนาดใหญ่แบบนี้อยากจะได้ ล้อแม็กแต่งซิ่งนะคะ ก็สามารถติดได้เลยนะ ถ้าใส่ล้อแม็กแต่งซิ่งเข้าไปนะคะ ก็จะได้ ตัวรถที่ดุดันดูเท่มากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบ แต่งหล่อๆนะคะ สำหรับรุ่นนี้ค่ะเป็น กุญแจแบบอัจฉริยะนะคะนี่ค่ะ นะคะ ซึ่งอันนี้ก็สามารถเปิดหน้าต่างได้ด้วยนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นี่เลยนะคะ กดที่เปิดหนึ่งทีค่ะ เสร็จแล้วก็เปิดค้างไว้นะคะ นี่ จะสังเกตว่าหน้าต่างสี่บานนะคะ จะเปิดออกง่ายมากนะคะ แล้วก็ทำการล็อกง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดปุ่มล็อกนะคะ ค้างไว้ค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ กระจกทั้งสี่บานก็จะปิดพร้อมกันเลยนี่นะคะ เป็นรีโมทกุญแจที่อัจฉริยะมากๆนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องพกขึ้นมาไม่ต้องล้วงหาให้ยากนะคะ เพียงแค่มีกุญแจอยู่ใกล้ๆก็สามารถทำการปลดล็อกรถง่ายๆ เพียงแค่สอดมือตรงที่มือจับนะคะแล้วก็เวลาล็อกง่ายๆ เพียงแค่แตะตรงมือจับแค่นั้นเองนะคะ แล้วรถคันนี้เวลาเราไปจอดห้างใช่ไหมคะจำชั้นได้แต่จำไม่ได้ว่าจุดจอดของเราอยู่ตรงไหน นี่เลยค่ะ กดตรงนี้สองทีนะคะ อ่าจะมีเสียงเนาะเราสามารถเดินตามเสียงตามสายไปได้เลยนะคะ เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคนที่แบบเอ้ยไปจอดที่ห้างจำชั้นได้แต่จำไม่ได้ว่าจอดจุดไหนเนาะเพราะว่าห้างค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะอืมอันนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่ง option ที่ช่วยตามหารถคุณได้นะคะ <laughs> มาต่อกันที่ด้านท้ายของในรุ่น Ford Ranger Sport เลยนะคะ นี่ค่ะกับ กล้องมองถอยนะคะ ตัวนี้เวลาถอยจอดนะคะ ก็จะมีการแสดงผลที่หน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะคะ แล้วก็มีตัวเส้นขีดให้ด้วยนะคะ ก็เห็นมุมองศาได้อย่างชัดเจนนะคะ เวลาถอยจอดมั่นใจได้เลยนะคะ แล้วก็ฝาท้ายค่ะมีตัวหนังสืออักขระคำว่าสปอร์ตติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคำว่าสปอร์ตบ่งบอกรุ่นค่ะ และในรุ่นของสปอร์ตนะคะ ตัวนี้ไฟท้ายของเขานะคะ จะรมดำหล่อๆแบบนี้เพิ่มความเข้มให้กับด้านท้ายของตัวกระบะมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ บันไดท้ายนะคะที่เป็นสีเทาดำนะคะ สำหรับในรุ่นนี้ฝาท้ายเป็น Easy Lift นะคะ เปิดปิดง่ายนะคะเดี๋ยวเมลี่จะทำการเปิดให้ดูมือเดียวแบบผู้หญิง เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงเปิดไม่ได้เพราะว่า <laughs> นี่ต้องขออภัย เดี๋ยวกระจังหน้าหล่นลงมานะคะ ตัวนี้กระจังหน้าเดิมจากโรงงานที่เราถอดออกมาก็คืนคืนลูกค้าด้วยนะคะ เผื่อคุณลูกค้าเบื่อกระจังหน้า เอฟ โอ ก็สามารถ ใส่กระจังหน้าเดิมได้นะคะ นี่ค่ะ ไปดูรถรอบๆกันเลยค่ะ แต่งออกมาแล้วจะหล่อประมาณนี้ อันนี้เหลือติดล้อนะคะ ถ้าคุณลูกค้าใส่ล้อแต่งซิ่งเพิ่มก็จะได้คันที่แบบดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูด้านข้างดูมุมไหนคือหล่อทุกมุมเลยนะคะ ถ้าใส่คิ้วล้อขนาดนี้แนะนำนะคะ ให้ใส่แต่งล้อซิ่งเพิ่มเติมนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ Ford กระบะยกสูง สี่ ประตูในรุ่นสปอร์ตนะคะ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดรุ่นนี้ถูกใจคุณลูกค้าอยู่หรือเปล่าเอ่ยนะคะ กับราคาค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจโทรหาเมอรี่ได้เลยค่ะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก แปด เก้า สาม เก้า นะคะ หรือว่า add ไลน์ คิว อาร์ โค้ดด้านหน้านี้มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็ฝากพี่ๆคนไหนนะคะ ที่เพิ่งผ่านมาเห็นฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้เมลี่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ